เที่ยวทะเลกันไหม
เขาว่าเขาว่าทะเลก็มีชีวิต
ตากลับกล้องยังอ่ะ
หึ
นี่สินี้เรากำลังจะเดินทางไปนะเดี๋ยว
เนาะ
เรามาทำความ สัมภาษณ์ตาว่าตอนนี้ตารู้สึกไง
อืม
นะ ตา
ครับ
รู้สึกยังไง
ก็อันนี้ก็รู้สึกว่า เออดี เพราะว่ามีหลานไปด้วยนะไปกับลูกกับหลานด้วยวันนี้นะครับ
ใช่
ลูกก็ไปหลานก็ไป
อืม
อืม ก็ ไปด้วยกัน แต่สำหรับเราก็สองคน ไปกับนาทีสองคน
เรามาสองคนคันนี้นะครับพา
อืมก็ คันนี้มีสองคนนะครับ
ใช่ครับพาตานั่งรถนะนั่งรถแอลพลาดนะ
อืม
ราคาสามล้านฝ่าเรามาสองคนสบายไหมตานั่งรถ
ใช่ แล้วถือให้ก็ได้
ไม่เป็นไรตาถือได้
เหรอ
สบายไหมตารถ
สบายนิ่ม
นิ่มไหม
นิ่ม
นิ่มนะ
รถนาทีนิ่มจริงๆนะ
นี่ครับ
อืม
ก็ออกมาก็นะออกมากันประมาณหกโมงครึ่งนะตานะ
ประมาณนี้แหละ
หกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่งหรือหนึ่งทุ่ม
ใช่ครับ
แต่ว่า ลุงยังมาไม่ทันเราหรือหรือหรือเขาหรือลุงไปก่อนแล้ว
ลุงอยู่ข้างหลังเนี่ยไฟเนี่ยมองตาเลย เห็นปะ
ฮะ
รถลุงลุงตามหลังมานี่ไง
อ๋อรถลุงตามหลังมา
ครับ อืมขับตามมันมาสองคันื
อ ม
แต่ก็เดี๋ยวจะพาตาไปเที่ยวทะเลแล้วก็ไปพักผ่อนสมอง
ครับ ครับ
นะหลังจากที่อ่า
ครับ ไม่ไม่ไปไปสิ่งที่เราไม่เคยไป
ใช่
อืม
ตาจะไปไหนตาบอกเลย
อืมใช่
นะ
ใช่
พาสิ่งที่ตาไม่เคยไปก็จะไปเที่ยวทะเลกันคืนนี้เราอาจจะไปพักกันที่
ใช่
แถวชานเมืองนะ
ใช่ พักที่พักที่ไหนก็ได้
ชานเมือง ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องแวะรับภรรยาผมไง
ใช่
ไปรับภรรยาผมแล้วก็เราก็จะเดินทาง ตรงมุ่งหน้าสู่
กรุงเทพกรุงเทพกับจังหวัดอ่าที่เราจะไปมันมันไกลกันไหม
ก็ประมาณสามชั่วโมง
โอ้โห
สามชั่วโมงตา ถ้าเรายิง
ชลบุรีน่ะ
ใช่ชลบุรีอ่ะถ้าเรายิงยาวไปเลยมันมันจะไม่ไหวไงตา
ใช่
ใช่ป่ะเพราะวันนี้ลุงก็เหนื่อยทั้งวันแล้วตาก็
เนาะ
ร่างกายก็ไม่ค่อยนั่นก็ต้องพักรถ
ลุงก็ทำ เมื่อวานมาจากอุดรเมื่อวานเมื่อก่อนก็มาทำบ้านแล้วก็ ทำนู่นทำนี่ไม่ค่อยได้พักผ่อน
อืม
อืม
ลุงแกขยันตา
อืมก็ดี
ลุงแกขยัน
ดีขยันนั่นแหละอืม
อืม
ถ้าหากไม่ขยันโอ้ แน่นอน
นักขยันก็ไม่มีทุกวันนี้หรอก
อืม เนาะ
คนขยัน
อืมต้องขยันด้วยนะครับ
ตารู้สึกภูมิใจอะไรในตัวลูกเขยไหมจนถึงวันเนี้ย แล้วก็แล้วก็พี่สาว
เรื่องเกี่ยว เกี่ยวกับลูกเขยใช่ไหมหรือเกี่ยวกับอะไร
ใช่เกี่ยวแต่ตาแล้วเกี่ยว
ไม่เมื่อกี้คำถามมันตะกี้ไม่เข้าใจเท่าไหร่
คำถามที่ไม่เข้าใจก็ตารู้สึกยังไงกับลูกเขยที่ลูกเขยขยันลูกเขย
อ๋อ อื
ลูกเขยคนนี้เป็นยังไงบ้างตาตั้งแต่ตารู้จัก
ม ก็ตาเคยตาเคยทำตามคลิปหนึ่งนะ
อ่า
กับกับกับลูกเขยคนนี้น่ะ คือเวลา เวลาเราทำงานหนักๆเขาจะช่วยเราโดยไม่ต้องบอก
อืม
โดยไม่ต้องบอกว่าช่วย ทำนั้นให้พ่อนะทำนี้ให้พ่อนะ เขาเกิดเขามีจิตสำนึกเอง
อืม
อืมเขาช่วยเราเอง
โดยโดยที่เราโดยที่ตาไม่ต้องบอกเลยเขามาช่วยด้วยใจ
ใช่เวลาเห็นตา
ยกของอะไรนั่นนะ
ตัดไม้ยกของอะไรที่มันหนักมันหนาน่ะ
อืม
อืม
เขาก็มาช่วยตาเลย
เขาเขาก็ช่วยเลย อืม
อืม
เขาช่วยคนง่าย
แล้วอุปนิสัยเป็นคนเป็นคนใจดีไหม
ก็นิสัยก็ มันจะเป็นอยู่แบบว่า สองอย่าง ถ้าร้อนก็บอกถ้าร้อนก็ร้อนนะ
อืม
อืมแต่ถ้าแต่ถ้าไม่ร้อนก็เขาก็นิสัยก็อย่างนี้แหละ อืมอืมก็ตลกได้คุยได้อะไรได้
ดีนะ สนุกสนาน
อืมมีการหยอกล้อบ้างนะครับ
ใช่ครับ
อืมก็ก็เหมือนคนปกติทั่วไป
ลุงแกเป็นคนขยันไหมจ๊ะ
อืมใช่ขยัน
ขยันใช่ไหม
อืมใช่
ช่วยงานช่วยงานช่วยงานตาตลอดใช่ไหม
ช่วยงานตาลูกเมียแหละเวลาลูกเมียทำงานหนักๆเขาก็ไม่ให้ทำ เขาก็เขาก็เขาก็จะแบ่งเขาก็จะช่วย
อ๋อ อ๋อ
ลูกช่วยเมียเขา
อืม
เวลาไปกรีดยาง กรีดยางกรีดอะไรรับจ้างกรีดยาง
อ่า
อืมเขาเร็ว
เขาไวใช่ไหม
อืมเขาไวอืม
ลุงลุงแกเป็น
แล้วก็อยู่กับตาก็เวลาเขาทำนา ทำตาก็เขาก็ไปทำนาคนอื่นบ้าง
อืม
แล้วก็มาช่วยตาบ้าง
รับจ้างงี้เหรอ
ไม่คือ ทำนาแล้วเอาข้าวแบ่งกันนะไป สมมุติว่าอย่างอย่างตาตาเนี่ยไม่มีคนทำนาแล้วใช่ไหมนาตามีเขาก็มาทำทำแล้วตาก็แบ่งให้เขา
อืม
นะ ก็เหมือนเขาก็เคยทำนาคนโน้นคนนี้แล้วก็เขาก็มาช่วยเราด้วย
อืม
อืมช่วยมาช่วยเราด้วย อืมก็ เราก็ก็มีอย่างนี้เพราะว่าแต่ก่อนเรา เราก็เออเราก็ไม่ได้ว่าให้ใครนะ
อืมอืมอืม
อ่า ก็ว่าว่าเฉพาะว่าเฉพาะลุงนั่นแหละเนาะ
อืม ครับ
ป้าลุงป้านั่นแหละ
อืม
ครับช่วยเรามา
อืม
ก่อนเขาจะขึ้นมาก็ว่าอย่างว่าแล้วคือขอ บอกให้เขาขึ้นมา ขึ้นมาอยู่บ้านคือเราอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็
อืม
มันก็อะไรล่ะ มันก็แพงทั้งหมดเนาะ
ค่าใช้จ่ายค่าครองชีพมันสูง
อืมค่าใช้จ่ายค่าครองชีพแล้วก็
มันอยู่บ้านเราไงก็มีข้าวกิน
อืมเงินก็ บางเดือนก็แทบไม่เหลือน่ะ
อืม
ก็เลยลองมาอยู่บ้านดูสิ เพราะเขาก็มา
อืม
อยู่บ้านเลี้ยงลูกช่วยช่วยพ่อตาแม่ยาย
อืม
อืมก็ทำไร่ทำนาก็ เขาก็เริ่มมีบ้านเป็นของตัวเอง
อืม
อืม แล้วเขาก็นี่แหละเขาก็รับจ้าง
เอ้าแล้ว คนอื่นเขาทำของเขาใช่ไหม
เอาลูกคนอื่นเขาก็ทำของใครของมันเนาะ
อืม
อืม แต่ใครหากใครขยันก็ เขาก็ได้เยอะ
อืม
ก็อีกอย่างก็ยาง เขาก็เอาเงินให้พ่อตา ไปซื้อก้ายางมาปลูกให้เขา
อืมใครเอาเงินพ่อตามา
ก็ป้าแตนนี่แหละครับ
อ๋อ
อืมป้าแตนก็
ลุงเอาเงินให้ตา
ก็ปลูกก็ปลูกเอ่อไปซื้อกันน้าต่ายซื้อพร้อมๆกันแล้วก็มาลงแล้วก็มาปลูก อ่าก็เราเป็นคนดูแลให้เขาก็เป็นเอาเงินมาซื้อแล้วก็จ้างคน
อืม
จ้างคนขุดกลหลุมยางก็ปลูกยางให้เขา ก็พอยางเขาโต ก็เราก็อยากให้เขาเขาขึ้นมากรีดยางด้วยแล้วก็ทำนาช่วยเราด้วย
อืม
มันจะได้แบ่งเบาภาระออกไปอย่างนี้นะ
ครับ
ก็เลย ก็เลยเขาก็เลย ขึ้นมา
อืม
ก็ขึ้นมาครั้งเดียวก็ คนคนเดียวก่อน อืม
ครับ
อืมขึ้นมา โอ้เขากลับไปครั้งหนึ่งแล้วแล้วทีนี้ก็เขาก็เอาโอมน้ำมนต์ไปด้วย
เออ
ทีนี้ก็พ่อก็ให้ขึ้นมาครั้งที่สองก็ ก็ขนมาหมดเลย
อืม
อืมก็มีมอเตอร์ไซค์แหละ ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากกรุงเทพมันแหละ
ลุงอะ
ใช่
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากกรุงเทพ
เออก็
บ้าไปแล้วครับพี่น้อง
ไม่คือ คือรถเอ่อที่ขนของมันเต็ม
อืม
แล้วเขาก็ผ่อนมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
แต่ของเข็นมาแต่ว่ามอเตอร์ไซค์ของขับกลับมาใช่ไหม
มอเตอร์ไซค์ลุงเป็นคนขับมาแต่ของแบบ
โอ้โห
ของของกับ เอ่อของกับป้าแตนก็เป็นคนเป็นคนมากับของกับสิ่งของมากับรถ
รถมารถ ลุงลุงขี่มาคนเดียว
แล้วลุงก็ขี่มาคนเดียว
โอ้พี่น้องครับ
อืม
นี่ครับผม ลุงขี่มอไซค์จากกรุงเทพมามุกดาหารดงหลวงบางกอก
อืม อืม อืม
คนเดียว
อืมแต่ก็แต่ก็ถึงก่อน ถึงก่อนรถเออเออรถป้าแตนนะ
อืม
ถึงถึงก่อน
แสดงว่าแกเอามาก่อนใช่ไหม
ก็ไม่รู้นะอาอาจจะออกมาพร้อมกันหรือมาอะไรอะไรก็ได้ ก็ ก็ถึงก่อนรถอัน รถของ มาถึงตอนเช้าเลยเอ้า
อืม อืม
พ่อตาก็บอกว่าเอ้า แล้วรถ แล้วรถแล้วลูกแล้วแล้วอะไรอ่ะก็อยู่ในรถเอ่อยังไม่มาถึงเลยยังก็บอกว่ายัง
อืม
เขาก็มาถึงตอนเช้า
ถึงตอนเช้า
อืมถึงตอนเช้าแหละเขาก็คงออกมาค่ำคืนเนาะออกมาจากสมุทรปราการ
ครับ
มาจากสมุทรปราการ
นี่ครับสี่ก็เป็นที่คุณตาก็นะพูดประวัติของลุงพลให้เราฟังนะ
อืม
ทุกอย่างนะที่คุณตาพูดมาก็ทุกอย่างเลยที่คุณตาพูดประวัติของก็ลุงแกคนขยันนะตานะคนขยัน
ใช่คนขยัน
คนช่วยเหลือครอบครัวนะครับ
อยู่ก็ถ้าหากคนขยันอยู่ไหนก็อยู่ได้
ใช่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะตานะ
ครับ ครับ
ขอคลิปนี้เราสองคนขอขอลงคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะ
ครับ
ก็นี่ครับตาก็มาคุยถึงประวัติของลูกเขยนะ
ครับครับ
นะครับก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ตาลาไปก่อนนะคร
ครับสัวัสดีครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ